ขุมทรัพย์ เอม พินทองทา นั่งแท่นเศรษฐีหมื่นล้าน มีหลานสามให้ตระกูลชินวัตร คุณเอม พินทองทา ชินวัตร คุณากรวงศ์ สำเร็จปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจจาก Cass Business School City University of London อังกฤษ ช่วงปีที่ผ่านมาคุณเอมให้ความสำคัญกับทุกบทบาทในชีวิต เธอเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจด้วยการมองหา Business Model ใหม่ๆ และโฟกัสเรื่องการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กร เพื่อการสื่อสารภายในอย่างแข็งแรง นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายสนับสนุนการพัฒนาและส่งเสริมให้คนไทยมีคุณสมบัติความเป็นพลเมืองโลกผ่านมูลนิธิไทยคม สานต่อเจตนารมณ์ที่คุณพ่อได้ทำมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี ด้านครอบครัวสมรสกับคุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ มีลูกสาวฝาแฝด น้องเอมี่ น้องนานิ และลูกชายน้องวาคิน เธอพร้อมเรียนรู้และเติบโตไปกับลูกๆ แต่ก็ยังแบ่งเวลาออกกำลังกายและดูแลจิตใจภายใน เพื่อสร้างสมดุลให้ชีวิต สำหรับการจัดอันดับในวารสารการเงินธนาคาร ฉบับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปรากฏว่าตำแหน่งแชมป์ ห้าร้อย เศรษฐีหุ้นไทยในปีนี้ ตกเป็นของเอม พินทองทาชินวัตร ทายาทคนที่สองของนายกรัฐมนตรี พลตำรวจโททักษิณชินวัตร โดยถือหุ้นรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบสองจุดเจ็ดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาท หรือรวยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบหกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้น เอม พินทองทาได้ถือหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตระกูลชินวัตร โดยถือหุ้นร่วมกับน้องสาว อุ๋งอิงแพทองธาร ที่มีหุ้นอยู่ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และคุณแม่คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ถือหุ้นอยู่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ เอม พินทองทายังดูแลกิจการส่วนอื่นๆของครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม เอส ซี ปาร์คกรุงเทพ สนามกอล์ฟอันไพน์รีสอร์ทเทมวันลีที่เขาใหญ่ และโรงแรมโรสวูดแบงคอก นอกจากความน่าสนใจในบทบาทของตระกูลชินวัตรที่มีต่อสังคมไทย ทั้งในด้านการเมืองและด้านธุรกิจต่างๆแล้ว อีกมุมหนึ่งของการใช้ชีวิตก็ยังเป็นที่น่าสนใจของคนในสังคมด้วยเช่นกัน ล่าสุด เอม พินทองทา เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบอายุ สี่สิบ ปี ร่วมกันกับสามีและลูกๆ รวมถึงคุณหญิงพจมาน ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ในบรรยากาศที่อบอุ่น น่ารักและเป็นกันเองในครอบครัว ในเรื่องเวลา พินทองทาบอกว่าได้พยายามปรับตัวมาเรื่อยๆ หาจุดที่พอดีในการดูแลลูก เพื่อหาจุดลงตัวที่ดีที่สุดในภารกิจความเป็นแม่และเป็น working mom เพราะในความตั้งใจของเธอนั้น ครอบครัวต้องดูแล แต่ภารกิจการงานก็ต้องรับผิดชอบด้วย พินทองทาบอกว่าเธอทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปและพยายามทำให้ดีที่สุด ด้วยการจัดสรรเวลาในชีวิตให้ลงตัว ซึ่งทุกวันนี้เวลา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับงาน ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ครอบครัวและตัวเอง พินทองทายังบอกด้วยว่า นอกจากธุรกิจที่ทำต่อจากครอบครัวแล้ว โดยส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องการลงทุน จึงได้ลงทุนด้วยการเปิดพอร์ตในตลาดหุ้น เป็นอีกหนึ่งธุรกิจส่วนตัวที่ชอบ เอ็มชอบ investment ในตลาดหุ้น ก็เลยเปิดพอร์ตลงทุนที่ของตัวเอง ทำควบคู่ไปกับงานอื่นๆ ด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานบริหารบริษัท เอส ซี Asset จำกัดมหาชน ปัจจุบันทั้งคู่มีลูก น้องเอมิ น้องนานิ ลูกสาวฝาแฝด และน้องวาคินลูกชายคนเล็ก